คุณออสมาทราบได้อย่างไรว่าตัวเองเป็นมะเร็งลำไส้
อ๋ออันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าโดยย่อๆนะ อ่าตามประวัติไอ้นี่นี่ผมเป็น อ่าท้องผูกเรื้อรังมาเป็นสิบปีแล้ว
ท้องผูก
ท้องผูกครับมีปัญหาเรื่องขับกระต่าย
ระยะเวลาขับถ่ายเป็นยังไงฮะ
โอ้โหจะลำบากนะบางทีก็นั่งเป็นครึ่งชั่วโมง
สัปดาห์หนึ่งถ่ายกี่ครั้ง
ก็ก็ มันลำบากอะนะสัปดาห์สองสามวันก็ทีนึงเนี่ยนะครับ
โอ้สองสามวันครั้งแต่เวลาถ่ายทีอยู่เป็นครึ่งชั่วโมง
ครับครับครับ ใช่ใช่ต้องใช้เวลา
แสดงว่ามีมีรู้ตัวเลยว่าพฤติกรรมเป็นคนที่บริโภค
ก็มัน อ๋อ ผมก็
หรือมีมีสาเหตุอื่น
ก็มัน บางครั้งเนี่ยผมคิดว่าเป็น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 ปกตินะเพราะว่ามัน เอ่อผมชอบผมแก้ปัญหาโดยการเอ่อทานอาหารอ่อนๆพวกผักพวกผลไม้
อืม
แล้วทานไม่มากนะ มันก็ช่วยได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้วยเนี่ยกล้วยน้ำว้าเนี่ยผม
อ่าอ่าเนี่ยผลไม้ที่ดีเอ่อ
เป็นประจำ เอ่อแล้วมันก็ช่วยได้
ตรวจพบเป็นมะเร็งลำไส้
ครับระยะหลังเนี่ยเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว
อืม
ปวดมาก
ครับ
ปวดที่ช่องท้องนี่ปวดถึงนั่นผมไปโรงพยาบาล ต่างจังหวัดที่หนองคายนะ
ครับ
สองครั้งก็ไม่มีอะไรเขาก็ให้ยามาแต่ว่าครั้งหลังสุดเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเนี่ยนะ ประมาณวันที่สิบสามเนี่ย ดูเขาอยู่กรุงเทพผมก็บอกเขาบอกว่า ให้พ่อรีบมาเร็วมาโรงพยาบาล
อืม
ผมก็บินมาเลย ต้องผ่าตัดใหญ่ ผมรู้แค่นั้น ก็เลยเข้าผ่าตัดเลย
เออ
ในคืนวันนั้นอ่ะ
ครับ
ครับครับ จากตีสองหกโมงเช้าอ่ะออกมานะ
เข้าตีสองออกหกโมงเช้า
ครับลำไส้ใหญ่
คุณหมอทำไงครับ
อ๋อเขาก็ไม่รู้สึกตัวออกมาผมก็นั่นออกตอนหลังรู้ก็บอกหมอ
ออกมาทราบทีหลัง
ครับครับครับ
แล้วตัดยังไงฮะคุณหมอบอกไหมตอนนั้น
โอ้โห ก็ มากเดี๋ยวนี้ตอนนี้ผมยังใช้ถุง ทวารเทียมอยู่นะเนี่ยยังใส่อยู่ข้างนอกอยู่นี่เนี่ย
เออเออ
ยังใส่อยู่หมอบอกว่าอีกปีสองปีถึงจะเอาเข้าเข้าข้างในผมว่าคงจะไม่นั่นนะ
คือพูดง่ายๆคุณหมอบอก ก็คือขอตัดลำไส้ใหญ่
เขาจะเชื่อมต่อเข้าไปข้างในอีกอะต้องสองปีว่างั้น
อืม อ๋อก็ยังใช้ถุงลำไส้
ใช่นี่ถุงนี่ไม่ใช่
มันเป็นอะไรฮะอาจารย์ฮะเป็น
ยังใช้แบ็กอยู่เป็นแป้นแป้นเป็น
คือเวลาผ่าตัดเสร็จเนี่ยเขามันมีแผลอยู่ใช่ไหมฮะเพราะเขาต้องต่อลำไส้
อืม ครับ
ตัดออกไปแล้วก็เอามาต่อเพราะฉะนั้นตอนนั้นเขายังจะไม่ให้เราขับถ่ายเราต้องขับถ่ายทางหน้าท้อง
ใช่ ครับครับหน้าท้องเลยผมแต่ผมทำเองได้นะ
อ๋อ คุณหมอบอกไหมครับว่าตัดไปเท่าไหร่ฮะ
โอ้โหก็ ไม่ ก็คงจะมากนะ
เห็นบอกเป็นคืบเลย
โอ้ เป็นคือนี่นี่จากใต้ลิ้นปี่มานี่มันก็เกือบสิบนิ้วอะนะ
นั่นคือรอยแผลผ่า
ครับโอ้โห
เอออ่ะอ่ะ
ครับครับ
จริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยถ้าปกติแล้วการผ่าตัด ก็น่าจะ ไม่มีอะไรต่อเนื่องการฟื้นฟูร่างกายก็ปกติหรือเปล่าครับอาจารย์
ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะต้องเอ่อ follow up คือหมายความว่าติดตามผลต่อไป
อืม
ครับ
ก็จะนัดไปดูไปเจาะเลือดตรวจไปดูแผลเป็นยังไงการทำงานของลำไส้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม อืม
ครับ
แต่ว่า เอ่อหมอไม่ได้บอกว่าตัดออกกี่เซนกี่นิ้ว
ไม่ได้บอกนะครับไม่ได้
ไม่ได้บอก
แต่ว่าเขาหลังจากนั้นผ่าตัดได้ประมาณสักสองเดือนเขานัดก็ไปดู
ครับ
ไปเช็คอีกทีนึง แล้วก็ที่เขาบอกว่า ตามที่นั่นดูหลังจากที่ ผ่าตัดมาแล้วเขาบอกว่าตับผมมีจุดอีกนะสองจุดนะ
อ๋อยังมีค้างอยู่
อ่ามีอีกมีอีกที่ตับอ่ะสองจุด
มันคือมะเร็ง
อ่าที่เขาสแกนไม่ใช่เขาบอกว่ามีจุด
อ๋อบอกว่าเป็นจุด
อ่าใช่แล้วหมอเขาก็แนะนำบอกว่า จะให้ใช้อะไรเคมีบำบัด
อืม
แต่ผมปฏิเสธ ผมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดอีกทีนึงเพราะว่าหลังจากออกโรงพยาบาลได้พักฟื้นอยู่เดือนหนึ่งผมก็กลับมาบ้านนะ
ครับ
กลับมาบ้านในอาทิตย์หนึ่งที่กรุงเทพ ลูกเขาไปเอามาไป search มาที่ไหนจากคอมพิวเตอร์อะไรบอกว่าเอา product นี่มาให้กินเอาผลิตภัณฑ์มาให้ผมผมก็ทานนั่นมาเลย bim ไอ้ไอ้
อืม
น้ำมังมังคุด juice
อืม
แล้วก็พวกแคปซูลปรากฏว่ามันดีขึ้นมากเลยสักเดือนหนึ่งนี่ ผมเคยร่วง เฮ้ยผม บางเดี๋ยวนี้ยาวเลยนี่นะ
เออ
อ่าเสร็จแล้วออกจากโรงพยาบาลน้ำหนักห้าสิบสามเดี๋ยวนี้ผมหกสิบห้าหลังจากใช้เวลาสองเดือนนี้นั่นนะใช้ใช้
คือหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยฟื้นตัวได้
ใช่ฟื้นตัวเร็วมากเร็วมาก
เร็วเลยเหรอฮะ
เป็นที่เรียกว่า recover ได้
หมายถึงคุณคุณออส
โอ้โห ไวมากเลย
ลุงออสลุงออสนี่ทราบเลยเหรอครับว่าก่อนทานกับหลังทาน มันมีความแตกต่าง
อ๋อทราบสิครับเพราะว่าผมรู้ตัวผมดี เพราะว่า ทานพวกนี้ไปมันมันรู้สึกว่ามันสุขภาพมันดีขึ้นน่ะ มันดีขึ้นน้ำหนักก็ขึ้นน่ะอะไรก็
อืม เออเออโอ้โห
ใช่
ดูอาจารย์พิเชษค้อนเลยนะฮะ
ผมออกกำลังกายประจำ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องจริง
เพราะว่านี่เขารุ่นราวคราวเดียวกันนะฮะ
เขาเขา
เออผมนี่ผมประหลาดเลยนะเพื่อนเพื่อนเขานั่นเลยโอ้
จะ ชัก ชักจะอิจฉา
<laughs>
หลายคนก็พูดอย่างนั้นนะ
อ่าฮะ
แล้วที่เป็นจุดกลับไปเช็คดูหรือเปล่าฮะ
ไปเช็คอีกครับไปเช็คอีกหมอก็ยังอยากจะให้ผมทำไอ้บำบัดด้วยเคมี
อืมเคมีบำบัด
เคมีบำบัด แต่นี่ครับที่ตับด้วย
อ๋อนี่ที่ตับ
อ่าที่ตับดิ
อ๋อ
เสร็จแล้วหมอก็บอกไปครั้งที่สองก็บอกว่า โอเคผมไม่ทำแล้วนะผมไม่ใช่เคมีบำบัดนะ
อืม
เขาบอกว่าแต่ต้อง เขาแนะนำให้ผมไปเอ็กซเรย์มันจะลามถึงปอดอะ
อ๋ออ๋อ
ไปไปปอดอีก
เออ
เออสองครั้งที่สอง
คือคือพูดง่ายๆจากลำไส้ไปตับก็มีแล้วจะไปที่ปอดก็ยังไม่รู้
ห่างกันสองเดือน ใช่ไปตับที่ ใช่ ที่ปอดยังไม่ เออแต่หมอเขาบอกว่าเขาเอาลุ่งเลือดไปตรวจเขาผมไปทั้งสามครั้งเลยนะ แต่ว่าครั้งหลังสุดเมื่อประมาณ มกรากุมภากุมภา
อืมปีนี้
อ่าปีนี้สิไวๆนี่เองหมอก็หมอเขาบอกว่าดีขึ้น ไม่ต้องไปทำก็ได้อะ
เออ
ไม่ต้องไปบำบัดบัดอะไรผมก็ไม่ทำอยู่แล้วผมก็เจ็ดสิบสี่ปีแล้วป่วยก็ตาย ไม่ป่วยก็ตายรักษาป่วยรักษาหายก็ตายก็เลยทำใจด้วย
อืม
โอ้หมอเขาดีใจใหญ่
เออ
เอ
เออเออเออแต่ดูขฉับกระเฉงมาก
อใช่เขาจะเขาเฉียงเพราะว่าแต่ว่าผมต้องออกกำลังกายนะ ผมออกกำลังกายมาแต่หนุ่มนะโครงสร้างผมดีนะ
อืม อืม
การกินอาหารผมก็เลือกกินให้ถูกต้องนะ
อ่า
ไม่ใช่ว่ารับประทานพวกนี้มันจะช่วยเราได้เหมือนยาพิเศษอะไรแต่ส่วนนั้นมันก็มีส่วนน่ะแต่ว่าต้องช่วยตัวเองด้วย
อ่าโอเค
อารมณ์ด้วย
อ่า โอเค
อันนี้ประสบการณ์
อ่าฮะเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะขอเสียงปรบมือให้กับลุงออสด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ผู้ที่มีปัญหามะเร็ง
รอ
เมื่อบริโภคผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็พบว่ามีคุณภาพชีวิตดีขึ้น มันก็เลยทำให้เราสงสัยว่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับเรามากเช่นกันนะครับ จึงได้มีการทำงานร่วมกับ ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ เพื่อให้เขาทดสอบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราในการยกระดับภูมิคุ้มกันในร่างกาย เราก็พบว่าแคปซูลเนี่ยเพียงสี่แคปซูลต่อวัน สามารถเพิ่มเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ได้สองเท่าและ th สิบเจ็ด ได้ถึงห้าเท่า และทั้งสองเม็ดเลือดขาวนี่เอง ก็เป็นตัวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต ให้ทำหน้าที่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เมื่อเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันก็ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้นนะครับ ก็พบว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้น โดยเฉพาะยิ่งเมื่อมีการใช้ร่วมกับ น้ำมังคุดสูตรบิมนะครับ สาเหตุที่ น้ำมังคุดสูตรบิมไปช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นรวดเร็วขึ้น ก็เพราะว่าในน้ำมังคุดสูตรบิมเนี้ยเราปรับวิธีการ ผลิตอย่างได้มาตรฐานให้มีสาร GM1 แล้วก็มีสาร alpha hydroxy acid นะซึ่งสามารถไปจับกับธาตุเหล็กอิสระ ซึ่งเป็นอาหารเสริมของเซลล์มะเร็งเลยนะมันเหมือนกับไม่ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเจริญเติบเติบโตเร็วกว่าเซลล์ปกติในร่างกายนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีสาร hydroxy citric acid นะซึ่งสารตัวนี้ มันจะไประงับการสร้าง ไขมันนะฮะ สร้างไขมันของเซลล์มะเร็ง เมื่อเซลล์มะเร็งไม่สามารถสร้างไขมัน มันก็ไม่สามารถสร้างเยื่อบุผนังเซลล์มะเร็งได้ น้ำมังคุดสูตรบิมเนี้ยก็ยังมีสารโพลีแซคคาไรด์ในปริมาณมาก สารโพลีแซคคาไรด์เป็นสารที่มีประโยชน์ แล้วก็สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ค่อนข้างจะดี ก็เป็นสารที่พบในเห็ดที่มีบอกว่ามีสรรพคุณสูงทั้งหลาย ในน้ำมังคุดของเราจะมีโพลีแซคคาไรด์สูงที่สุดในจำนวนมากมากน้ำมังคุดที่จำหน่ายในโลกนี้ครับ